ดีเจวันนี้พบกับผมในพระเครื่องนะฮะไม่ได้ทำคลิปพระนานแล้วเนาะวันนี้มาเจอกับพระอะไรเอ่ยสายเหนียวนะฮะสายเหนียวเมืองพิจิตรนะฮะองค์เล็กๆแต่ความเหนียวนี่ใหญ่นะฮะรุ่นนี้ไม่มีราคานะฮะเป็นหลวงพ่อสว่างวัดบางเหนือ ประวัติในความเหนียวนั่นคือลูกซองร่วงเต็มอกเลยครับไม่เข้านะเพราะว่าก็ได้ยินเขาฟังมาเหมือนกันนะฮะก็จริงแต่องค์นี้ผมเคยประสบการณ์ในชีวิตนั่นคือโดนหมารุมกัดนะฮะไม่เข้าฮะรุ่นนี้ที่สังเกตมาคืออะไรรุ่นโดนลุมไม่ต้องกลัวนะฮะรุ่นเนี้ยเพราะที่พ่อก็เคยใช้เหรียญรุ่นหนึ่งมาก็โดนลุมก็ไม่ต้องกลัวไม่มีความได้แผลเลยนะรุ่นนี้หลวงพ่อสว่างวัดบ้านบางเหนือนะฮะเป็นเหรียญหนึ่งในเมืองพิจิตรนะที่ถ้าไม่รู้จักเลยไม่คนในพื้นที่เลยไม่รู้จักนะความเหนียวความคงกระพันนะแต่ขออย่างเดียวอย่าไปเอาคืนเขาเวลาเขาทำเราแล้วเสร็จแล้วอะไรแล้วจบแล้วเรารอดแล้วแล้วอย่าไปตามเอาคืนถ้าเอาคืนนะผมว่าไม่แน่จะนะแต่เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าควรใช้อะถ้าเจอที่ไหนผมเก็บนะเหรียญรุ่นนี้นะของเราอุ่นใจเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ